สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ Youtube สิมาต้มน้ำสมุนไพรอีกหนึ่งโตเด้อจ้ามื้อนี้สิเป็นสมุนไพรรวมเนาะจ้า เฮาก็ได้สูตรมาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายท่านมากค่ะท่านผู้ใหญ่ที่เพิ่นได้มีความรู้เนาะค่ะเพิ่นมาได้ได้มาแนะนำให้กินยาสมุนไพรบ้านๆของเฮานี่ล่ะค่ะหาหาตามรั้วตามสวนค่ะเพิ่นมาแนะนำเนาะทางอ่า อ่าแบบว่าไปอบรมทางด้านเกษตรนี่แหละเกษตรอินทรีย์นี่แหละจ้าเพิ่นก็ต้มมาไว้ให้เรากินเนาะเวลาก่อนสิเข้าห้องอบรมค่ะเพิ่นเพิ่นก็ต้มมาใส่แก้วใส่แก้วไว้ให้กินเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่ามันเป็นยาสมุนไพรที่ดีหลายๆค่ะเกี่ยวกับพวกคลัสเตอร์สมุนไพรอะไรก็ได้มาแชร์บอกกันเนาะค่ะเพราะว่าได้ไปเคยครั้งหนึ่งได้เข้าโครงการในกลุ่มของสมุนไพรเนาะค่ะก็เลยได้ความรู้ตรงนี้มาแด่ค่ะก็เลย มันก็เกี่ยวกันกับพวกเกี่ยวกับที่เฮ็ดพวกเกษตรต่างๆนี่แหละจ้า แล้วหั้นนี่ก็คือแล้วก็เราก็เบิ่งคลิปคลิปคุณหมอคลิปนู้นคลิปนี้เกี่ยวกับพวกสมุนไพรต่างๆเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิด เข้ามา เนาะค่ะเข้ามาในโลกของเรานี่แหละก็เลยต้องเรียนรู้ในการเรียนรู้ในการเริ่มมาหันกินยาสมุนไพรต่างๆเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อ่าในรั้วในสวนเรานี่แหละมันเป็นยาเบิดจ้ะยิ่งที่เราปลูกผักกินเองพวกปลอดสารพิษเนี่ยแล้วค่ะเนาะค่ะมันก็สิดีค่ะมื้อนี้สิเป็นสมุนไพรรวมเด้อจ้าสิเป็นพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะมันสิเป็นสูตรของ เป็นที่อะไรนะจะเป็นบอกเรียกบอกว่าเผ็ดร้อนค่ะเป็นหวัด เป็นไอนี่แหละเกี่ยวกับพวกคัดจมูกอิหยังเนี่ยแหละที่มันหันใจบ่โล่งบ่โปร่งค่ะ อ่าอย่างเราไปสายวัดป่าจั่งซี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นคือยาร้อนเพิ่นสิเอิ้นว่ายาร้อนเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้อ่าตรงที่ได้ใบชามาจักหน่อยเนาะค่ะอันเพื่อนเพิ่นให้มาค่ะก็เลยสิมาต้มใส่กันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาต้ม กินค่ะ รู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่าโล่งเหงื่อเราก็ออกค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้เราปัสสาวะ ขับสารพิษในร่างกายนั่นแหละจ้ะ แล้วหั้นนี่เบิ่งคลิปคุณหมอเนาะเพิ่นก็บอกว่าอย่ากินเชิงเดี่ยว ค่ะแต่ก่อนนี่ก็จะกินแบบกระชายปั่นอิหยังแบบขิงปั่นอิหยังไปจั่งซี้จ้ะก็เลยมาหันมาหันเปลี่ยนเป็นเฮ็ดกินเป็นยาต้มดีกว่าค่ะบ่ได้เสียเวลามาปั่นมาอิหยังเลยค่ะเอาต้มรวมๆกัน หั่นๆๆเป็นชิ้นอย่างละสามสี่แว่นอิหยังจั่งซี้ก็เอามาต้มรวมกันเลยค่ะเราก็เป็นชา กินค่ะกินแทนน้ำกินเป็นชาตอนเช้าตอนแลงได้จ้า มันก็สิเป็น รู้สึกว่ามันดีจ้าน้ำก็สวยสวยจ้ามื้อนี้ก็ เนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าลองต้มกินเบิ่งผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวลองเบิ่งจ้า ฝากกันแค่นี้ก่อนเด้อจ้าลาไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า